จะเข้าใจคำว่าอย่าปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่นก็ตอนที่เนี่ยอายุ31แล้ว คือมาเรียนรู้ได้ว่ามึงเราไม่ควรไปแนะนำใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ได้ร้องขอให้เรามาแนะนำหรือเขาไม่ได้ถาม อะอย่างเช่นนะสมมติ เราไปบอกเพื่อนเราว่าทำไมมึงไม่ทำอย่างนู้นทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้ชีวิตมึงจะได้ดีขึ้น มึงไม่ใช่ทุกคนอยากจะชีวิตดีขึ้นบางทีการที่เขาเป็นอยู่อย่างนี้เขาอาจจะพอใจแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดีสำหรับเขาแล้วเขาไม่ได้อยากได้ดีไปมากกว่านี้หรือเขาก็ไม่ได้อยากจะแย่ไปกว่านี้อันเนี้ยคือแบบโอเคสำหรับเขาแล้วหรืออาจจะเป็นกูเงี้ยกูอาจจะนั่งอยู่แล้วอยู่ดีอะญาติกูมาทักหรือเพื่อนกูมาทักว่าแบบทำไมใส่เสื้อแบบนี้อะไม่เห็นจะสวยเลยแบบดูไม่แพงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงเข้าใจไหมบางทีเสื้อตัวเนี้ยจะเป็นเสื้อตัวโปรดของกูอาจจะเป็นเสื้อที่แบบกูเก็บตังค์มานานกว่ากูจะซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีอ่ะกูมาโดนทักว่าแบบเฮ้ยทำไมใส่เสื้อตัวเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นคำพูดอะที่แบบบั่นทอนจิตใจอะมึงเข้าใจปะแล้วบางทีเราไปเตือนคนนู้นเตือนคนนี้เหมือนเราไปเสลอไปเตือนเขาอย่างเงี้ยแบบทำไมไม่ทำงูนทำไมไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วบางทีอะเราหวังดีเว้ยแต่บางทีคำพูดของเราอะมันไปทำร้ายจิตใจเขาบางทีอะเราใช้คำพูดแรงโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วแบบบางทีอะคำพูดของเราอะมันไปติดอยู่ในหัวเขาอะเป็นเดือนเป็นปีหรือเป็นทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยมานั่งคิดว่าอีดอกเอ้ยแล้วเมื่อก่อนอะบางทีเราก็แบบเราก็หวังดีแหละแต่คือแบบอีดอกเพื่อนแบบเพื่อนก็ไม่ได้ขอญาติพี่น้องก็ไม่ได้ขอแต่กูอะเสลอไปบอกมันทำไมวะแบบไปเสลอไปยุ่งเรื่องของมันทำไมวะเหมือนแบบอยู่ดีกูก็บอกว่าทำไมมึงไม่ไปทำมันนู้นอันนี้วะกูว่ามึงอะทำได้นะอะไรเงี้ยแต่มึงเข้าใจไหมว่าบางทีอะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาสามารถทำมันนั้นได้แล้วอยู่ดีอะเราไปกดดันเขาว่าเฮ้ยมึงทำได้นะแบบอีดอกแบบแล้วแบบบางทีเขาก็ไม่ได้อยากทำไงมึงแล้วอยู่ดีอ่ะใครก็ไม่รู้แบบอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นใครไม่รู้อยู่ดีมาบอกว่ามึงทำมันนี้สิอะไรเงี้ยมึงเข้าใจปะแม้กระทั่งมึงมองกลับมาแม้กระทั่งตัวมึงเองอ่ะก็ไม่ได้ชอบให้ใครอยู่ดีอ่ะเดินแบบมาบอกมึงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติหรือเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ได้ชอบที่แบบอยู่ดีใครมาบอกว่าทำมันนู้นสิทำมันนี้สิทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นนะทำมันนู้นแล้วชีวิตจะดีขึ้นอีดอกถ้ากูอยากทำถ้ากูอยากได้คำแนะนำอ่ะกูจะถามเองถูกปะกูไม่ได้ต้องการให้ใครอยู่ดีเดินมาบอกไม่ใช่ว่าเรามีอีโก้เว้ยแต่บางทีอ่ะ เราก็มีความพอใจความพอดีกับชีวิตณตอนนี้แล้วโอเคกับตอนนี้แล้วแล้วเราก็ แต่สำหรับคนอื่นอ่ะเขาอาจจะคิดว่าอันเนี้ยมันไม่ดีนะชีวิตที่เรามีอยู่มันไม่ดีนะมันไม่โอเคนะมันไปได้ดีกว่านี้แต่มึงเข้าใจไหมว่าเรามันเป็นความแบบเอ้ยเราพอใจแล้วเราพอดีแล้วเราไม่ได้ต้องการคำแนะนำจากใครทั้งนั้นอะไรเงี้ย อันเนี้ยกูก็เลยมานั่งนึกได้อีดอกแบบ เออที่ผ่านมากูก็ไปเสลอไปเตือนคนนู้นคนนี้ไปแนะนำคนนู้นคนนี้เนาะเออแล้วตอนเนี้ยก็คือเวลาจะพูดกับใครหรือจะไปแนะนำใครอะถ้าเขาไม่ได้ถามอะกูจะไม่อ้าปากไปแบบอยู่ดีไปทักเขาหรืออะไรเงี้ยเลยเพราะกูก็ไม่รู้แบบอีเหี้ยคำพูดกูอะจะไปทำร้ายจิตใจใครบ้างหรือแบบจะไปทำไปกดดันชีวิตใครบ้างหรืออาจจะไปบั่นทอนชีวิตใครบ้างอะไรเงี้ยเออมีคนคิดเหมือนกันไหมว่าแบบเอออีดอกพอแบบเราไปเสลอเรื่องของใครหลายๆคนที่เราไม่ควรไปเสลอ